ยังมีวิธีทำให้ฝ้าจางลงที่หลายคนไม่รู้อีกด้วยฝ้ากระเริ่มปรากฏบนใบหน้าในวัย30ฟังที่อาจารย์พูดหากคุณมีฝ้ากระจุดด่างดำรอยด่างแห่งวัยแม้ว่าจะมีฝ้ากระมาหลายปีมันไร้ายแรงแค่ไฟไหนก็ไม่เป็นไรตราบใดที่คุณมีฝ้ากระใช้มันได้อย่างมั่นใจไม่เพียงลดฝ้ากระยังทำให้ผิวกระจ่างใสลองครีมไวเทนนิ่งลดฝ้ากระนี้กำจัดฝ้ากระบนใบหน้าใน3นาที ไม่ว่าจะอายุ30ปี40ปี50ปีตราบใดที่คุณมีฝ้ากระบนใบหน้าแค่ลองสิ่งนี้ลบฝ้ากระทุกชนิดในครั้งเดียวไม่ขึ้นอีกครีมไวทเทนนิ่งลดฝ้ากระที่พัฒนามากว่า20ปีส่วนผสมสมุนไพรบริสุทธิ์ไม่ระคายเคืองต่อผิวหนังทำให้ขาวและลบฝ้ากระได้หากใช้แล้วไม่ได้ผลไม่ต้องคืนสินค้าจะคืนเงินโดยตรงให้กับคุณ สั่งซื้อตอนนี้จัดส่งฟรีทั่วประเทศตรงไหนมีฝ้ากระก็ทาที่นั่นได้ช่วยผู้ป่วย3967รายทั่วประเทศในการลบฝ้ากระตอนนี้คลิกที่ลิงก์ด้านล่างรับข้อส่วนลดสุดพิเศษของคุณ